รู้สิวะ วันนี้เราก็จะมาแก้แค้นกับเกมนี้เช่นเคยนะครับ เช่นเคยนะครับ คือคือแบบการ ไม่เป็นไรครับ คือการหัวร้อนอ่ะ มันก็คือการที่แบบเราอ่ะ หัวร้อนแล้วมันก็แบบรู้สึกเหมือนไม่ดีอ่ะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ คือผมหัวร้อนใช่ไหมคอมเมนต์คอมเมนต์สิบสิบสามสิบสี่ใช่ไหมแบบแบบตะโกนกรีดลั่นลั่นอะไรแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ คือที่ผมหัวร้อนอ่ะ มันมันก็คือการแสดงนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้น เล่นกันต่อเลยครับ ถ้าผมจะแบบจะแบบถ้าผมแบบจะ stream อะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องดูผม stream ในโลในเออใน TikTok ได้ไหมครับท่านผู้ชม เพราะว่า แล้วโฆษณามาอีก โอ้ เป็นไรอ่ะ อุ้ยไม่เป็นไรอะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้อ่ะผมแค่แบบตะโกนเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตะโกน ผมแค่พูดเสียงดังเฉยๆนะครับท่านผู้ชมนะคือถ้าเกิดว่าผมอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยคนดูเขาก็จะไม่ไม่ชอบผมนี่เอง รำคาญว่ะ คนดูเขาก็จะไม่ชอบผมเขาก็จะไม่ติดตามเรา ยังไม่ได้ทันพูดขัดคำเลย เออ อืมเมื่อกี้เมื่อกี้คือการแสดงนะครับคุณผู้ชมฮะคือ การแสดงนี่เองครับ ยังไม่ได้ทันกดเลย โอ้ย ผมจะไม่หัวร้อนนะครับ อันนี้คือรอบนี้ผมจะไม่หัวร้อนเพราะว่ามือถือผมสภาพแบบนี้ก็ ไม่หัวร้อนแล้วครับ เพราะว่ามือถือผมแตกยักไปแล้วครับ อันนี้จริงๆนะครับ อะไรวะ มานะครับคุณดูปะ วู้ เข้าสู่โหมดจริงจังเกมมิ่ง โหมดจริงจังเกมมิ่ง ถ้าเราแพ้เราก็ต้องเริ่มใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ เราต้องเริ่มใหม่นะครับ อย่าเพิ่งอารมณ์ร้อนหรือว่าอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม มาครับโฆษณาไม่เป็นอะไรครับ อุ้ยเกือบโดนแล้วว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้ให้ถึง อันนี้คือแบบปาร์ตี้เลยนะ ปาร์ตี้ ผู้ติดตามสองร้อยแล้ว ก็ปาร์ตี้เช่นเคยครับ
ดีลพิเศษง่ายๆ แค่กด
โอ้ยผมไม่กิน เค เอฟ ซี หรอกครับพี่
และรับที่ร้าน
ผมไม่กิน เค เอฟ ซี หรอก
หรือเลือกบริการ
เออ ผมไม่กิน เค เอฟ ซี หรอกครับพี่ พี่ เออ เกมฟรีก็ต้องมีโฆษณาบ้างดิ เออแต่ว่าพ่อย มาครับ เข้าสู่โหมดจริงจังเกมมิ่งเช่นเคย ได้ปะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย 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 yes บอกแล้วนะครับผมคือเข้าสู่จริงจังเกมมิ่งเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมฮะ โอ้ย ว้า ทำไมไม่ให้ผมชนะวะ เอ้ย โอ้ย หัวร้อนจริงอะเฮ้ย แล้วโฆษณามาอีกทำไมวะ เกลียดว่ะ วีเพ เนี่ยไม่มีใครเล่นเขาเล่นกันหรอก วี เพ เนี่ย ไป แล้วมันยังแพ้อีกว่ะ แล้วมันยังแพ้อีกอ่ะ เว้ย ไม่เล่นแล้วเออเกมอย่างโกงอ่ะ จี เอ็ม อย่างโกงเลยน้องๆท่านผู้ชม เอาปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้